เรื่องการรักษาบ้างตอนนี้ไวรัสมีสองชนิดยารักษาเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาแล้วใช้ไม่ได้ผลกับสายพันธุ์ใหม่ตอนนี้ก็มีการพยายามจะค้นหาว่าจะมียาอะไรรักษาได้บ้างก็มีการอ้างในสรรพคุณอันแรกคือบอกสารในองุ่นรักษาฝีดาษวานรได้เป็นยาที่ดังมากตอนนี้นะครับ Resveratrol นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอยู่ในผิวขององุ่นนะครับแล้วก็มีในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ครับบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่มัลเบอร์รี่ถั่วลิสงแล้วก็มีเยอะในไวน์ด้วยนะครับเป็นสารกลุ่มโพลีฟีนอลนะครับซึ่งพืชเนี่ยจะผลิตขึ้นมาเพื่อบำบัดตนเองจากการติดเชื้อโรคเช่นแบคทีเรียหรือเชื้อรานะครับ
ใช่ ครับ
ตอนนี้มีการนำเอาสารตัวนี้มาจำหน่ายในรูปแบบของอาหารเสริมเยอะเลยนะครับ
อืม ใช่ครับ
ช่วยหลายอย่างเลยทั้งหัวใจมะเร็งเบาหวานโรคประสาทเยอะมากนะฮะ
เจอเยอะ ในท้องตลาดนี่เห็นเยอะเลย
และรวมถึงผู้นำลัทธินะเกี่ยวกับ lifespan นะครับช่วยอายุยืนเนี่ยเขาบอกเขากินทุกวันนะฮะแต่อย่างไรก็ดีนะครับ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยผลในการรักษาโรคทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ประโยชน์มันคลุมเครือบางอันไม่ได้เลยหรือการทดลองเนี่ยมันยังไม่ชัดนะ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของอายุยืนเนี่ยก็ยังไม่ยังไม่ชัดเหมือนกันนะคือใช้มีประโยชน์ไหมก็กินเป็นอาหารเสริมก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดใช้เพื่อหวังผลในการรักษาโรค ที่พูดถึงหลอดเลือดหัวใจมะเร็งเบาหวานหรือโรคระบบประสาทเนี่ย การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ผลยังไม่ชัดเจนนั่นเองนะครับและตอนนี้เขามาอ้างอีกแล้วว่า Resveratrol เนี่ยใช้ในการรักษาโรคฝีดาษวานรด้วยอีกนะครับซึ่งคนที่เอามาแชร์เนี่ยก็เป็นยูทูบเบอร์นะชื่อบอกเลยนะเธอคนนี้มาเปิดเผยนะว่า
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ โกหกเกี่ยวกับการประกาศให้โรคฝีดาษวานรเป็นภาวะฉุกเฉิน นะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมียารักษาอยู่แต่ว่า ดับเบิลยู เอช โอ ไม่ยอมพูดถึงนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เคยพูดมาแล้วเมื่อสองปีก่อนก็คือตอนที่สายพันธุ์แคลสทูระบาดเนี่ยก็เคยเอาเรื่องนี้มาพูดแต่ก็โดนแบนไปนะครับเหมือนว่ามีความพยายามจะปกปิดหรือเปล่านะมันมียาตัวนี้อยู่นะที่เป็นสารสกัดจากผิวขององุ่นนั่นเองแล้วเขาอ้างด้วยนะครับมันมีงานวิจัยนะงานวิจัยมาด้วยนะ
อืม
ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับชื่อว่าการใช้สาร Resveratrol เนี่ยเพื่อยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสฝีดาษ เขามีงานวิจัยมาแล้วนะ แล้วทำไม ดับเบิลยู เอช โอ ไม่พูดปิดข่าวหรือเปล่าเพราะมันมีอยู่ในธรรมชาตินะราคาก็ถูกทุกคนเข้าถึง ถ้าเอาไปให้คนใช้เนี่ย
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ จะไม่ได้กำไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าอย่างไรก็ดีคำถามสำคัญคือตกลงมีงานวิจัยอะ แล้วมันใช้ได้จริงไหมนะครับ ก็ต้องไปถามเจ้าของงานวิจัยนะครับหยางซีหลงนะครับรองศาสตราจารย์ด้านพยาธิวิทยาทางสัตวแพทย์นะครับมหาวิทยาลัยเท็กซัส
ครับ
เอ แอนด์ เอ็ม หนึ่งในผู้ร่วมวิจัยนะเขาบอกงานวิจัยตรงนี้เป็นการทดลองกับเซลล์เพาะเลี้ยงอ่านะเป็นการทดลองกับเซลล์เพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการ เขาพบว่าสารตัวนี้
ครับ
Resveratrol เนี่ยยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสฝีดาษได้นะครับ แต่กระบวนการดังกล่าวไม่เคยทดลองในสัตว์หรือทดลองกับมนุษย์นะครับดังนั้นจึงไม่อาจสรุปได้ว่า Resveratrol เนี่ย สามารถยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสฝีดาษวานรหลังการติดเชื้อในมนุษย์ได้หรือไม่นะครับก็คือวิจัยจริงแหละนะแต่มันอยู่ในหลอดทดลองนะครับในเซลล์เพาะเลี้ยง ไม่เคยทดลองแม้แต่ในมนุษย์หรือแม้แต่ในสัตว์ทดลองด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นผลเนี่ยมันไม่มีทางจะบอกได้ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะ มันมีเยอะมากเลยฮะที่ทดลองสำเร็จในหลอดทดลองแต่กับสัตว์ทดลองไม่สำเร็จ หรือทดลองในสัตว์ทดลองสำเร็จมันก็ไม่รับประกันว่ากับมนุษย์จะใช้ได้นั่นเองนะครับ ผู้เชี่ยวชาญอีกคนที่มาชี้แจงเรื่องนี้ดรแดเนียลคูริสกิสนะหัวหน้าสาขาวิชาโรคติดเชื้อคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะ เขาบอกปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีงานวิจัยใดพิสูจน์ได้เลยว่า Resveratrol เนี่ยสามารถรักษาฝีดาษ หรือไวรัสอื่นๆใดๆได้เลยยังไม่มีนะครับนอกจากนี้ปริมาณที่เขาใช้ในงานวิจัยเมื่อกี้เนี่ย Resveratrol เนี่ยมันใช้ปริมาณสูงมากนะครับที่ใช้ยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสในเซลล์เพาะเลี้ยงเนี่ยใช้ปริมาณสูงมากๆนะและข้อมูลก็ยังไม่รู้ด้วยถ้าเกิดจะใช้ในมนุษย์เนี่ย ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัย ใช้เท่าไหร่ถึงจะยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้นะครับไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้จริงๆนะดังนั้นที่มาอ้างว่าสามารถใช้ได้เนี่ยก็คือเป็นการไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการวิจัยนั่นเองเขาวิจัยแค่ในหลอดทดลองนะแต่อ้างแล้วว่าใช้รักษาได้อันนี้คือพื้นฐานเลยว่าไม่สามารถสรุปแบบนั้นได้นะซึ่ง
ครับ
หลายครั้งเนี่ยก็จะมีคนมาแชร์นะว่าไอเนี้ยยาเนี้ยรักษาได้มีงานวิจัยแล้วนะ นะแล้วก็เอามาแชร์กันเป็นพืชเลยให้เราแบบเห็นเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นบางทีเราก็เออเขาวิจัยแล้วก็เชื่อไปแต่มันมีจุดที่สังเกตง่ายๆนะคือถ้าเขาวิจัยในสัตว์ทดลองหรือมนุษย์แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
อืม
in vivo ก็คือการทดลองกับสิ่งมีชีวิต แต่ถ้าเกิดเป็นการทดลองแค่เฉพาะในหลอดทดลองหรือห้องปฏิบัติการกับเซลล์เพาะเลี้ยงเนี่ยเขาจะเขียนว่า in vitro อ่าคือถ้าเขาเอาอะไรมาแปะเนี่ยคุณไปอ่านหัวข้อแล้วเขาเขียนว่า in vitro ก็รู้ได้เลยว่าการทดลองครั้งนั้นมันอยู่แค่ในหลอดทดลองเท่านั้นนะก็ไม่สามารถสรุปได้อีกว่ามันใช้รักษาโรคได้นั่นเองเนี่ยเป็นวิธีสังเกตง่ายๆครับว่าตกลงมันใช้รักษาคนได้หรือเปล่าโดยเฉพาะเรื่องนี้นะสารสกัดจากองุ่น
ครับ
Resveratrol เนี่ยไม่สามารถยืนยันได้ว่ารักษาผู้ป่วยฝีดาษวานรได้เพราะงานวิจัยแค่อยู่ในหลอดทดลองเท่านั้นนะครับ